ในภาษาธรรมไม่ใช่กรอง อย่าง กรองน้ำกะทิหรือกรองในภาษาคนในภาษาธรรมจะยกเอาพระพุทธภาษิต ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ใครจะเลือกเก็บดอกไม้จากอุทยานนี้ ก็ตอบว่าพระเสขะคือเรื่องมีมีว่า ใครจะเป็นคนเลือกเก็บดอกไม้ที่เต็มไปทั้งอุทยานปนเปกันไปหมดนี่มาทำให้เป็นพวงมาลัยงามได้คือมาร้อยกรองให้เป็นพวงมาลัยงามได้ ก็ตอบว่าพระเสขะ คือคนที่เข้าถึงกระแสแห่งธรรมนั่นแล้วเท่านั้น นี่ก็เป็นที่มา แห่งหนึ่งของคำว่ากรองคือเลือกคัด ที่แห่งหนึ่งก็คือโพชฌงค์เจ็ดประการ ประการที่หนึ่งเรียกว่าสติสัมโพชฌงค์ องค์แห่งการตรัสรู้คือสติ ที่สองเรียกว่าธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์องค์แห่งการตรัสรู้คือการวิจัยซึ่งธรรม วิจัยอย่างนี้แปลว่าเลือกเป็น คือประมวลธรรมมาทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยสติสัมโพชฌงค์ แล้วก็มาเลือกเฟ้นเลือกคัดเอาว่าทำอะไรที่จะใช้ในกรณีนี้จะปฏิบัติอย่างนี้แล้วกำลังใช้อยู่อย่างนี้ก็เรียกว่าธรรม วิจยะสัมโพชฌงค์เป็นการเลือกคัดเป็นการเฟ้นซึ่งธรรม มีความสำคัญติดต่อเนื่องมาจากสติสัมโพชฌงค์ สัมโพชฌงค์ทั้งเจ็ดองค์แต่ละองค์องค์หนึ่งก็มีความสำคัญที่จะขาดเสียไม่ได้โดยเด็ดขาด นี่เป็นการชี้เห็นว่ากิริยาที่เรียกว่ากรองหรือแยกคัดหรือเฟ้นหรือเลือกนี่ เป็นคำที่มีความหมายสำคัญในการปฏิบัติธรรมะ ที่ดูกันในแง่ของการปฏิบัติ จะเลยทีเดียวว่า จะมีเครื่องกรองไว้ที่ตรงไหนสำหรับคนทั่วไป ก็ต้องตั้งไว้ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อะไรเป็นเครื่องกรองก็คือสติและธรรมวิจยะนั่นเอง มีสติสัมปชัญญะ ใช้ได้ทันท่วงทีในเมื่อมีอะไรผ่านมาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่จะเข้าไปข้างในที่จะไปปรุงไปปรุงให้เกิด อะไรต่างๆนั่น นั่นก็มีการกรอง ด้วยสติสัมปชัญญะที่ตรงตาหูจมูกลิ้นกายใจ พูดอย่างปรมัตถธรรมก็คือว่ากรองไม่ให้เผลอ ไม่กรองไม่ให้ขาดสติสัมปชัญญะ เพื่ออย่าให้เกิดอวิชชาสัมผัส เพื่อให้เกิดการสัมผัสเช่นตากระทบรูปหูกระทบเสียงขึ้นด้วยอำนาจของอวิชชา อย่าให้มีอวิชชาเข้าไปเจือลงไปในการสัมผัสทางตา เป็นต้น